เคยไหม brief งานอย่างแต่ได้อีกอย่าง อาจจะเป็นเพราะคุณลืมสี่ข้อนี้ไปค่ะ ถ้าอยากทำงานร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์นะคะ แบรนด์ต้องเตรียมตัวเตรียม brief อะไรบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ค่ะ เราควรที่จะต้องเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับฟังก์ชัน ข้อดี แล้วก็จุด unique ต่างๆ ของสินค้าของเรานะคะ เพื่อจะสื่อสารไปให้อินฟลูรู้ว่าของเราเนี่ยดียังไงเจ๋งยังไงค่ะ ข้อที่ สอง นะคะก็คือ key message ในการทำคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประโยชน์ต่างๆ เกี่ยวกับสินค้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราอาจจะอยากให้อินฟลูพูดถึงในรีวิวค่ะ ข้อที่ สาม นะคะก็คือการกำหนดข้อมูลเอกลักษณ์ของแบรนด์ที่จะใช้อย่างชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น account tag hashtag ที่ต้องใช้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกสีต้องห้ามที่อาจจะเป็นสีของคู่แข่งห้ามใช้ค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะก็คือการกำหนด working timeline ให้ชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็น deadline ในการผลิตคอนเทนต์หรือว่าการเผยแพร่คอนเทนต์ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาอินฟลูเอนเซอร์มาค้นหากันได้ใน Fastwork นะคะ
และพิเศษสุดๆ มนมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับการจ้างงานบน Fastwork ครั้งแรกมาแจกด้วยนะคะ